หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม เฮ้ยไอ้พวกซอมบี้นั่นโอ้โห อยู่ๆก็แพร่เชื้อกันเต็มบ้านในเมืองเลยโอ้โหดูดิ เขียวปึ๊ดเลยโอ้โห เฮ้ยเขียวขนาดนี้คงไม่มีเฉาก๊วยชากังราวเนี่ยเอ้ย โหเยอะมากเลยเฮ้ยโถเฮ้ย อาวุธเราก็มีแค่นี้โอ้โหดูเขามีกระดาบไม้กับโลกกากๆกันหนึ่งเฮ้ยถ้ามีคลังเก็บอาวุธหรือว่ามีโรงงานทำอาวุธแล้วก็นะจะเอาแบบปาดคอหมดเลย เฮ้ยเอาไงวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ไม่รู้อะเอ้ยแจ่มเลยเอ้ยพวกโง่นี่โอ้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 โหเจ็บเจ็บเจ็บขอโทษครับพี่อี อีอี มันใช่นี่ อี นี่แน่นี่โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมาตูมินโล ดี ตีมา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 มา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 ดิมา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 ดิ พวกซอมบี้นะโง่อีเฮ้ยแต่โอ้โหใช้ดีจะพังเลยโถ่เฮ้ยเฮ้ย น้ำมันบ้านคนที่แจกอาวุธฟรีนี่หว่านี่เนี่ยโอเคเราต้องฆ่าสองนี้ก่อน เฮ้ยจะต้องไปเข้านั้นเฮ้ยจะมีอาวุธรออยู่อุ้ย มันต้องมีกล่องฟรีอีกล่องอี นี่เนี่ย มาดิ ตีคิดที่เขานี่เนี่ยตายซะเวนโอเคแล้วล่ะ เคลียร์สองตัวแล้วโอเค วิ่งละจ้ามาอยู่แล้วโอ้ย เฮ้ยจ้าโอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยหลีกทางเลยทางนี้นี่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 เราโอ้ยโอเคประตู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  อุดอุดโอ้ เดี๋ยวนะอุดแล้วตุดออกเลยเนี่ยเฮ้ยโถ่เอ้ย โอ้ย เอาไงเนี่ยไม่น่าอุดอย่างนี้เลย น่าใช้ไม้อุดโอเค เอาละคราวนี้จะปลอดภัยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวข้างล่างเฮ้ย ไหนว่ามีกล่องไงเฮ้ยโถ่ไม่มีกล่องเลย นี่ป่าไข่แม่งเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้เข้ามาแล้วเว้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เข้ามาแล้วเว้ยใจเย็นๆเฮ้ยหนูนี่เอาว่าไงว่าไงโอ้โหตกใจแทบตายโอ้ยตกใจโหเฮ้ยแล้วไหนนี่หนูอ่ะฉันก็มาซ่อนนี่ฮะรออะไรอ่ะต้องมาซ่อนดิ เฮ้ย นึกไม่มีใครรอดดีนะจะนุ่มมึงรอดเนี่ยแล้วนี่คือไหนเนี่ยที่นี่เหรอที่นี่คือโรงงานทำอาวุธไงเพื่อน มันเหมือนห้องใต้ดินเลยหูแต่อาวุธเยอะมากอุ้ย เฮ้ยเอาละเพื่อนเรื่องที่ชอบสิอันนี้ชอบอ่ะโอ้โห มีเยอะมากเนี่ยอุ้ย นี่มันดาบยักษ์นี่มาดาบยาวว้าว damage ตั้ง5เลยสุดยอดเลย โง่นั่นแหละ เฮ้ยนี่นะถ้าหนูที่นี่นะเธอสบายนะ สบายก็จริงแต่ว่านายควรจะเอาอาวุธไปแจกคนอื่นดิก็ไม่เห็นใครแล้วอ่ะคือฉันก็มาอยู่ข้างล่างนานนะดูดิโอ้โหทั้งหอกทั้งโล่พร้อมไฟ แต่กล้าเอาไปไหมก็ไม่โอ้โหชีวิต เฮ้ยเอานี่เนี่ยนี่คือเครื่องผลิตอาวุธนะเพื่อนนะ เครื่องผลิตอาวุธเหรอสมแล้วไปโรงงานยังเลยแต่ว่าโอ้โหขอชุดเกราะใหม่นะเฮ้ยขอกันนะชุดเกราะ silver อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรใช้วะ เฮ้ย เอาละ แล้วนายคิดยังไงต่อเพื่อนฉันเหรอ ควรต้องเอาชีวิตจากที่นี่นะต่อให้อยู่ต่อที่ไปลงอาวุธนะแต่ว่าเราอยู่ไปเนี่ย มันก็มีโอกาสเราจะมานูไหมมันก็ใช่จริงของนายนะ เฮ้ยวันนี้ โอเคเราแรกเราต้องเคลียร์ซอมบี้ที่นี่หมดก่อนเข้าใจไหมเข้าใจ แล้วทำไงอ่ะ ฉันต้องเอาอาวุธนี่ไปสู้มันสินี่ไงทั้งดาบสั้นดาบยาวดาบใหญ่ดาบยักษ์ดาบยาวใหญ่เฮ้ยไม่ใช่โอ้โหยาวใหญ่นะ โอเคไหนๆลองค้าอาวุธที่เพื่อนนะ อาวุธเหรอเฮ้ยแล้วทำไงอ่ะโยนสิ่งต้องการไปเนี่ยอย่างเช่นเรื่องต้องการไม้ก็ใส่ไม้ไปอันนี้สิ่งที่ต้องใส่หินเป็นนะเพื่อนนะอย่างนั้นเหรอโอเคได้ เอาหมดเลยนี่เนี่ยเอาไปหมดเลยเนี่ย โอเคนั่นก็ผลลัพธ์นะเพื่อนนะ โอเคดาบไม้อีกไม่ใช้เอาทิ้งไป เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย what อูสองดาบอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ดาบ 3,000 เฮ้ยรักนะ 3,000 เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยมันโทนี่ ที่ด่าว่าไอ้หน้าหมีเปล่าโอ้ไม่ใช่คนละโทนี่เฮ้ยโทนี่สตาร์กอ่ะอ๋อโทนี่สตาร์กนึกว่าโทนี่ไอ้หน้าหมีอ๋อโอเคตกใจ เฮ้ยดาบ 3,000 เดี๋ยวมันเหมือนดาบไม้เลยอะอนุมันก็เหมือนดาบไม้จริงนะโหนี่มันดาบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮันจิโร่ไม่ใช่ฮันจิโร่แต่ดาบมันก็ปานวารีโอ้ไม่ใช่อะเบียวโอ้ขอโทษโอ้ไม่ได้เบียวแต่ก็มันก็แบบอินนะใช่มันอินอะว่าอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะงั้นฉันจะทำหน้าที่หนึ่งนะเพื่อนนะหน้าที่อะไรบอกว่านายจะไปช่วยฉันสู้อ่ะอ๋อเปล่าเดี๋ยวเฝ้าให้เฝ้าบ้าอะไรอะฮะ แต่ฉันรู้ว่าขายเรื่องนะเพื่อนนะข่าวอะไรอะรู้สึกว่าจะมีโรงงานอีกที่เพื่อนนะเป็นโรงงานที่โอ้โหอาวุธสุดยอดมากๆเลยเพื่อนนะแต่ว่าอะไรอะแต่ว่าซอมบี้เยอะมากเพื่อนนะหากนายจะไปแล้วก่อนนายต้องพยายามอย่างมากเพื่อนนะโอ้ยไม่กี่หาหายโอ้เหรอฉันไม่กลัวขอบคุณหน้าสมบูรณ์ดูไหมไม่เป็นไรเพื่อนโอ้ฉันจะเฝ้าเองโอ้เขามาที่เฝ้าแต่ก่อนจะเฝ้านะแล้วจอกไงเนี่ยเฮ้ยต้องทุบนั่งทุบเนี่ยโอเคทุบก็ทุบโถเอ้ย
2,000 years later.
นี่เอ้ยโอเคพร้อม มาดิเว้ยพวกเวนนี่เจ้าหุยหุยรู้สึกทะยานแล้วเร็วมากขึ้นนี่แน่ไอ้พวกโง่ตามไม่ทันนะสิพวกโง่นี่แน่โอ้โห เอาไปรักนะ3,000โอ้ยโอ้โหเจ็บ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  ใหญ่ โอ้ยปานวาลีกระบวนไทยหนึ่งฟันพิตาเจ็บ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 โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหโอ้ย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 ฟันพิตานี่อย่าเฮ้ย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 กูจะตายโอ้ไปแล้ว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 โอ้ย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  เฮ้ยอย่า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 หูอย่าเฮ้ย เอาไข่ไปกินนี่อุ้ยไปแล้วแล้วเลยจ้าเฮ้ยอุ้ยเจ้า มานี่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  มีเลือดกับพร้อมไฟนี่เขาจะ เฮ้ยอย่าโอ้โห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 เฮ้ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์โอ้โหจบจบโอ้ยมานี่ไฟยังโง่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยจะ นี่แน่นี่แน่เฮ้ย สุดยอดเลยพลังปลายมารีโอ้ใจกอดแทบพังเลย เฮ้ยว่าแต่มันกัดแล้วไม่ติดเชื้อวะก็ดีดิโถ่เอ้ย มาดินี่แน่นี่แน่ นี่แน่ฮึบมาดิฮึบนี่หนึ่งตัวได้นี่แต่ถ้ามันเยอะๆพี่ก็ไม่ไหวนะ อะไรอีกตัวเนี่ยเอ้ยสองตัวนี้ สองตัวสี่ตัวโอเคสี่ตัว ฮึบสี่ตัวสี่ตัวโอ้แค่สี่ตัวไม่ไหวพี่ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ย มาดิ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  มาดิมาดิโอ้ยอีกสองตัวนี้โอ้ยสามตัวสี่ตัว หนูบอกว่าตรง แถวๆเนี้ยมันจะมีโรง ไม่ใช่โรงอาหารบ้าโรงอาหารบ้าอะไรอ่ะไม่หิวข้าว มันมีโรงงานอาวุธอยู่เฮ้ยอย่ามาดิมาดิไอ้เชบ เฮ้ยมันก็มีอาวุธดีๆช่วยอยู่โอเคดาบรักหน้า3,000อีกตัวหนึ่งนู่น เย้ยไม่ใช่ตัวนึงมาโถยมีหลายตัว มาดิ จับจับ ฮึบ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 จ้ะเฮ้ย เย้ยนี่แน่จะปุ๊บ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 นี่มาอีกตัวนึงเฮ้ยอย่าเฮ้ยฮึบ โอเคตัวท้ายตายเดินได้เวน เฮ้ย เคลียร์โอเคคราวนี้หมู่บ้านจะ safety มากขึ้น เอาล่ะต่อไป ที่โรงงานสีเนี่ยเฮ้ย เอาล่ะไม่รอไม่รู้ โรงงานนั่นมันต้องเป็นที่บอกว่าห่างไกลผู้คนแน่เลยและนุบอกว่ามีซอมบี้มากมาย ซอมบี้เหรอคิดว่ากลัวไงฮะเฮ้ยแต่ก็กลัวมันมาเยอะเนี่ย เฮ้ย เอาละ ฮึบฮึบ โอ้ยมันเอสกิโมนะใครมาทำไอติมแบบนี้ไม่ใช่ ไอติมเอสกิโมเอสกิโมที่แปลว่าใช่แต่นะโอเค เฮ้ย เฮ้ยหนาวไม่ใช่ซอมบี้โอ้ยมันเนี่ยโล่งเลย เฮ้ยนั่นเหรอโอ้โห นั่นใช่ปะโรงงานอาวุธแต่ว่า เยอะกว่านั้นเนี่ยโอเค มันน้ำแข็งมางี้ก็เพิ่มเราเร็วขึ้นอี ปานวาลีกระบวนท่าที่8ลืมชื่อโว้ยมานี่โว้ยเวท จะปะจับปะจับ อย่าโอ้จะจบ โดสกายเนี่ยอือซื้อกานาอีโรเดวายไกหน้ากับอีโอ้ยพ่อ นี่นี่อี ร้องเพลงซื้อยาคู นาเลลู ยูโวชีอุดาโวคูโว สื่อเลยเทโอ้ยโอ้ย สื่อซื้อเม โอ้ยโดสตาร์เดอือซื้อกานาอีโอ้ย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  ไอ้ซอมบี้เขามองว่าพูดมากว่ะพูดนี่พูดมากพูดปากเหม็นโอ้ อีจะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยนี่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 เหรอฮะโอ้ยวาร์ปเลยเฮ้ย เฮ้ย แล้วเราจะเข้าไงวะเนี่ยเฮ้ยตรงหน้าเป็นประตูเหล็กด้วยเอ้ย เอาไงเนี่ยอ่ะเฮ้ยนี่มีกุญแจนี่วะกุญแจนี่วะกุญแจกุญแจนี่วะ เอาเฮ้ย ไม่มีกุญแจเลย เอาบ้าจริง เฮ้ยจะเข้าไงเนี่ยปล่อยเข้าแล้วเว้ย โถ่เอ้ยอุตส่าห์ตั้งไกลผ่านดงซอมบี้มากมายเฮ้ย โอ้ยผมต้องกลับมือเปล่าเลยนะ ว้าวข้างในช่างดูโหดเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหมือนเป็นเช่าทรงโอ้โหเพิ่งมัน drop มันเนี่ยโถ่นี่ทิ้งเลยเฮ้ยเหมือนไส้ เอาละ โอเค ว้าว นี่เหรอโอ้ย โรงงานอาวุธ <coughs> โอ้ย เฮ้ยโอ้ยแจ่มจ้อเลยดาบแดงได้ไปเท่าไหร่ 8.5 แต่ว่า มันก็ไม่เข้าดาบปานวาลีของเราโห แต่ว่านะที่โรงงานอาวุธเนี่ยมันต้อง มีคนทำดาบกันนี่ด้วยนี่ดาบชาโคเนี่ย ไม่ใช่ ดาบอะไรดาบปีส โอ้ไปเฮ้ย ไม่มีดาบจริงๆมากนะเฮ้ยเฮ้ยจะโอ้ ดาบไม่30มีดาบเทพได้เลยแต่ว่า เรามาที่นี่เพื่อเอาอาวุธ2อย่างนี้ เอาอะขอดีกว่า เอาเพชรก่อนเฮ้ยดาบดราก้อนเบด ดาบนี้มัน RGB ชาวเกมเมอร์ชอบถูกใจสิ่งนี้ ต่อไป เฮ้ยดาบ Planet Eater ดาบกินดวงดาวเหรอหมายความว่าไงอะฮะความสามารถ โอ้ตีแล้วเพิ่ม damage charge เหรอแจมไปดิ เอาล่ะ ที่เหลือ เราต้องทำการจัดการต้นตอไว้แล้วอันนี้ นั่นคือราชาซอมบี้ แค่พูดแล้วก็ขนตุดลุกเลยเอาล่ะรู้สึกว่าฉันจะใช้อะไรดาบจัดการแกดีไอ้เจ้าราชาซอมบี้เฮ้ยราชาซอมบี้ เราสอบทางอะไรชุบโอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดยอดบินด้วยว้าว โอ้โห โอเคเอาละ ราชาซอมบี้เอ๋ยข้ามาแล้วอีตายซะเวนใหญ่ ตั้งไงราชาซอมบี้ขอสดดูตุดน้องนึงโอ้โหมีมงกุฎนี้ด้วยเฮ้ย พลังต้องไหลกัดแน่ๆเลยเอาละโล่พร้อมเลยพร้อมเฮ้ย ใหญ่ เอาอะไรอะนิ่งเหรอนิ่งนิ่งเหรอคิดเก่งเหรอโอ้ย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 ปลาอะคือปลาที่เหนียวเฮ้ย ไอ้บ้านี่มันปลาเชือดเราโอ้โหเฮ้ย อันนี้มันคืออุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติเลยโอ้โหฆ่าท่านแท้จริงไททันใหญ่ จะคืออย่าปุ๊บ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 จบจบจบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยจบนี่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยจบจบนี่นี่แน่ฮะ เฮ้ยจบ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยมันยังเลยมันยังเลยเว้ยมันยังเลยนี่เฮ้ยเฮ้ยจ่าเฮ้ย เอาดาบกินดาบไปกินนี่นี่แน่โอ้โหพลังยอดมากเลยโอ้โหเจ็บเจ็บเฮ้ยจับเฮ้ยจับเฮ้ยจับ เฮ้ยไอเชื้อซอมบี้จะออกจากโลกนี้ไปซะเว้ยอย่าเฮ้ย ปุ๊บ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  โอเคลีกูคือรีไวใหญ่ ตุ๊บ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  ดาบกินดาวเจ้าเฮ้ย อย่าเฮ้ย เฮ้ย วุธเป็นดาบทรงพลังอย่างนี้เนี่ย โรงงานอาวุธมันช่างน่ากลัวจริงเลยเฮ้ยแต่ว่ามันใช้พลังหลายอย่างได้เลยขออีกรอบเลยไหม ตูมโห ว้าว โอ้โหตีรอบนึงโคตรโหด เอาละทีนี้เชื้อซอมบี้ก็ปลอดภัยจากโลกใบนี้แล้วแม่เหมือนอีเล่บุกโลกเลยโถ่เอ้ย